ขายเดือนนี้ใกล้ทะลุเป้าแล้วนะ ขอให้ทุกคนเร่งมืออีกนิด ถ้าปิดยอดสิ้นเดือนนี้แล้วทะลุเป้า นอกจากพวกเราจะได้ค่าคอมแล้ว พวกเธอยังจะได้ผู้จัดการคนใหม่ด้วยนะ
ใครเหรอคะผู้จัดการ
ก็ฉันไงล่ะ ทางสำนักงานใหญ่แจ้งมาว่า ฉันมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ
หัวหน้าคะ หนูมีเรื่องจะขอเสนอค่ะ
อะไร
เดือนนี้ฟ้าป่วยหยุดไปหลายวัน ค่าคอมเดือนนี้เราหารให้เท่ากันได้ไหมคะ
ไม่ได้ จะบ้าเหรอ ฉันกับเธอเหนื่อยกันแทบตายกว่าจะขายบ้านได้แต่ละหลัง ทำไมต้องมาแบ่งให้คนอื่นด้วย
แต่
พี่ออม ไม่เป็นไร หนูไม่ได้ขายจะเอาค่าคอมได้ยังไง
ถูก เอาล่ะ บ้านเหลือไม่กี่หลังแล้ว รีบปิดงานกันให้ได้นะ
ค่ะ
นี่หนูนี่หนู
คะ ตัดสินใจแล้วใช่ไหมคะ
ลดให้อีกหน่อยไม่ได้เหรอ ถ้าได้ราคาดีๆ ไม่แน่ ฉันอาจจะซื้อเพิ่มอีกหลังก็ได้นะ
ใช่ บ้านโครงการนี้สวย พวกเราอยากได้จริง
ตอนนี้หนูลดไป 10% แล้วนะคะ แทบไม่เหลืออะไรแล้ว
จริงเหรอ ไม่เหลืออะไรแล้วจริงเหรอ
นี่ ไม่มีใครทำอะไรโดยไม่ได้อะไรหรอกนะ
ฉันว่าเธอยังลดได้ไม่สุด อย่าลืมสิ ฉันซื้อเงินสดนะ
เอาแล้วไง เจอยีป้าเคี่ยวลากดินเข้าจนได้
เอาว่าไง
ก็ได้ค่ะ งั้นหนูเอาค่าคอมของหนูเป็นส่วนลดให้ก็ได้ค่ะ
แล้วลดให้เท่าไหร่
ลดให้ 5% ค่ะ
ฮะ หนู ค่าคอมที่ไหนเขาให้5%ไม่มีหรอกโกหกตกนรกนะ
สงสัยวัยรุ่นสมัยนี้คงไม่กลัวตกนรกกันละมั้ง
นั่นน่ะสิ
5% จริงๆค่ะ พวกเรา3คนได้คนละ 5% แต่ถ้าได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการก็จะได้เพิ่มเป็น 10% ค่ะ
งั้นหนูก็เอาค่าคอมส่วนของสองคนนั้นมาให้ป้าสิ หนูจะได้มีผลงาน
เดี๋ยวก่อนฟ้า
อะไรเหรอพี่ออม
ค่าคอมลูกค้าเจ้านี้ พี่ยกให้ฟ้านะ พี่ไม่เอา
อะไร ฟ้าไม่เอาหรอก เหนื่อยด้วยกันก็ต้องหารกัน ฟ้าไม่เอาเปรียบพี่ออมหรอก
ฟ้า แต่ว่า
ออม ฟ้า
มีอะไรเหรอคะหัวหน้า
ฉันว่าจะขอหักค่าคอมพวกเธอ เอาไปลดให้ลูกค้าฉัน
ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ มันเป็นผลประโยชน์ของบริษัท ถ้าฉันขายได้ บริษัทก็ได้ลูกค้า แล้วแต่นะ ถ้าใครไม่รักษาผลประโยชน์ของบริษัท ฉันจะถือว่าบกพร่องในหน้าที่ ฉันจะไล่ออก มองอะไรลุง มาซื้อบ้านหรือมางัดบ้านเนี่ย คุณลูกค้าค่ะ ข่าวดีค่ะ
ว่ายังไงบ้างลูก
สิ่งที่ลูกค้าปรารถนาบีมจัดให้แล้วค่ะ
หรอ งั้นเรารีบไปเซ็นสัญญากันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
คุณลุงคะ หนูต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ส่วนลดที่หนูสัญญากับคุณลุงไว้ หนูคงลดให้ไม่ได้แล้ว เพราะหัวหน้าหนูเขาหักค่าคอมเป็นส่วนลดให้ลูกค้าไปแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรลูก ลุงเข้าใจ ลดไม่ได้ก็ไม่ต้องลด
ฟ้า ไม่ได้ คนเราต้องมีสัจจะอย่าผิดคำพูด
แล้วพี่ออมจะทำยังไง
ส่วนลดที่สัญญากับคุณลุงไว้ หักจากเงินเดือนพี่
พี่ออม
ฟ้าใกล้มืดแล้วค่ะ บีมเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่บอสมาประกาศผลด้วยตัวเอง บีมสัญญาเลยค่ะ ว่าบีมจะทำหน้าที่ผู้จัดการให้ดีที่สุดเลยค่ะ
หัวหน้าคะ แต่บอสเขายังไม่ได้ประกาศเลยนะคะ ว่าใครจะได้เป็นผู้จัดการ ไม่แน่ คนดีๆอย่างพี่อาจจะได้เป็นผู้จัดการก็ได้นะ
ฟ้าไม่เอาน่ะ
อย่างยายออมเนี่ยนะ จะมาเป็นผู้จัดการ ไม่มีวาสนาหรอกอุ๊ยแต่ถ้าได้เป็นขึ้นมาจริงๆแล้วก็ฉันจะหัวเราะเป็นภาษาตุรกีเลย <laughs>
ใช่ครับ ตำแหน่งผู้จัดการของสาขานี้ เป็นของคุณออมครับ
ได้ยังไงอะคะยายออมจะมาเป็นผู้จัดการได้ยังไงคะบอส
คุณรู้ไหมว่าคุณขายบ้านให้ใคร
ก็ ลูกค้าสองท่านไงคะเขามาซื้อเงินสดด้วยนะคะบอส
คุณจุ๋มกับคุณออยเขาเป็นพวกซื้อมาขายไปเขาจะไปกดราคาบ้านให้ถูกเพื่อขายได้กำไรเยอะๆซึ่งผิดเจตนารมณ์ของโครงการเรา ที่อยากได้ลูกค้าเป็นผู้อยู่อาศัยจริงๆ
อ้าว นี่เราเสียรู้ยายป้ามหาปลัยจนได้เหรอเนี่ย
แล้วค่าคอมที่คุณหักจากพนักงานคนอื่น คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้นนะครับ
พี่ออม บอสรู้ได้ยังไงอะ
ผมจะหักจากเงินเดือนของคุณคุณบีม
หักเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คุณออมคุณฟ้า
คะบอส
คุณพ่อผมฝากขอบใจพวกคุณทั้งสองคนด้วยนะที่มีน้ำใจให้กับท่าน
คุณพ่อ
ก็คุณลุงที่ซื้อบ้านกับพวกคุณนั่นแหละคุณพ่อผมเอง
ฮะคุณลุงคือพ่อของบอส
ท่านอยากได้บ้านโครงการนี้ผมให้ฟรีท่านก็ไม่เอา และท่านก็ฝากมาบอกว่าอยากให้คุณออมได้รับตำแหน่งผู้จัดการของสาขานี้ด้วยนะครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณบอสมากเลยนะคะ ที่ไว้ใจให้ออมเป็นผู้จัดการสาขานี้
ไม่เป็นไรครับสาขานี้ต้องการให้คนดีๆอย่างคุณเข้ามาดูแลอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะบอส
ยินดีด้วยนะคะพี่ออม
จ้า
ทำไมสวยขนาดนี้เนี่ย
จำไว้นะคะ คนเราอย่าอ้างถึงผลประโยชน์ส่วนรวม ถ้าทุกอย่างที่ทำลงไปแค่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตนนะคะ
ครับคุณแม่ ผมจอดรถไว้ข้างทางแล้วครับ แล้วตอนนี้ก็เดินมาเรียบร้อยแล้ว ครับ ยังไงฝากบาสมาเช็คให้หน่อยนะครับ ครับคุณแม่ ครับ สวัสดีครับ นี่ก็ใกล้ถึงเวลาแล้ว ไม่มีรถผ่านไปบริษัทเราเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย
นี่นาย บอกรถฉันทำไมไม่ทราบยะ นี่มันรถ BM นะ ไม่ใช่รถสองแถว
ใช่ กรุณาให้เกียรติรถหรู BMW คันใหม่ของเพื่อนฉันด้วย
หรือว่านายจะมาขายพวงมาลัย ไหนอะเอามาสิ ดีเลย ฉันจะได้ซื้อมาแขวนรถฉันด้วย
กี่บีม แกก็แขวนอะไรพวกนั้น รถแกก็ดูไม่หรูหมดสิจ๊ะ
เออ ฉันลืม
ไม่ใช่ทางนั้นแหละครับ ที่ผมโบกรถคุณ ผมแค่จะถามพวกคุณว่าพวกคุณจะไปบริษัท LKT หรือเปล่าครับ
ใช่ มีอะไร
พอดีเลยครับ ผมขอติดรถไปด้วยได้ไหม พอดีรถผมเสีย และผมต้องรีบไปที่นั่น ผมจ่ายเงินช่วยค่าน้ำมันให้ก็ได้นะครับ นี่ครับ
300
แหม แค่นี้ยังไม่พอขัดกระจกรถฉันเลย
นี่นาย รถหรูของเพื่อนฉันไม่ใช่รถโดยสารหรือรถสาธารณะที่ใครจะมาขอขึ้นง่ายๆก็ได้นะ ทางที่ดี ฉันว่านายควรจะพัฒนาตัวเองให้เจริญเจริญ จะได้มีรถสักคันกับเขาบ้าง ชีวิตจะได้ดีกว่าที่เป็นอยู่นะนายนะ สู้ๆ
สู้ๆนะ ฉันเป็นกำลังใจให้ล่ะพ่อหนุ่ม
บาย
อะไรของเขา คนแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
นี่คุณคะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
อ๋อ พอดีรถผมเสีย แต่ผมต้องรีบไปบริษัท LKT นะครับ
บริษัท LKT บังเอิญจังเลยค่ะ ฉันมีไปเสนองานที่นั่นเหมือนกัน ถ้าคุณไม่คิดอะไรมาก ไปกับฉันก็ได้นะคะ
ไปจักรยานเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไปเร็วคุณ คุณรีบไม่ใช่เหรอคะ
ก็ได้ครับ ไปก็ไป เออนี่ครับ ผมช่วย
ไม่เอาค่ะ คุณเก็บเงินของคุณไปเถอะ น้ำใจเป็นสิ่งที่เพื่อนมนุษย์ควรจะมีให้กันอยู่แล้ว ไม่ใช่แลกด้วยเงินทอง ไปค่ะ
เดี๋ยวผมปั่นให้ดีกว่าครับ คุณไปนั่งซ้อนน่าจะโอเคกว่า
เออ <laughs> ก็ได้ค่ะ ไหวนะคะ
ไหวครับ
ยังไงพวกคุณเตรียมเอกสารการเสนองานมาให้ครบถ้วนนะคะ
ค่ะ คุณออม
เชิญตามสบายเลยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวออมจะมาตามอีกทีค่ะ อ้อ ถ้ามีคนเข้ามาเพิ่มออมฝากแจ้งเขาด้วยนะคะ
มีคนอื่นอีกเหรอคะคุณออม ไม่ใช่มาเสนองานแค่บริษัทของบีมกับวาเหรอคะ
นั่นสิคะ บีมคิดว่าเสนองานครั้งนี้บริษัทของพวกเราจะได้งานกันทั้งคู่ซะอีก
ไม่หรอกค่ะ วันนี้มีทั้งหมด 3 บริษัท มีบริษัทคุณบีม บริษัทคุณวา และอีกบริษัทหนึ่งค่ะ ทั้งหมดต้องเสนองานแข่งกัน จะมีบริษัทหนึ่งที่ผิดหวังค่ะ
อ๋อ ค่ะ
งั้นออมขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ อีกบริษัทหนึ่งเป็นใครอ่ะอยากเห็นหนังหน้าจริงๆบีมหรือว่าสองคนนั้นคนใดคนหนึ่ง
<coughs> นายมาเสนองานใช่ไหม
เปล่าครับ ผมทำงานที่นี่อยู่แล้ว พวกคุณมาเสนองานเหรอ
ใช่ อืม งั้นถ้าไม่ใช่นาย ก็คงเป็นแม่สาวจักรยานคนนี้สินะ ที่เป็นคู่แข่งเรา
แบบนี้จะเรียกคู่แข่งได้หรอ พวกเราขับรถหรูมาเสนองานดีกว่าถีบจักรยานเน่าๆมันนะยี่บีม
เธอจ๊ะ ฉันว่าเธอถอยไปเถอะจ้าอย่าสู้เลย
ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงฉันก็จะเสนองานบริษัทนี้ต่อค่ะ
อะ แล้วแต่ละกัน เธอนี่มันพูดไม่ฟังเลยนะ ไม่น่ารักนะคะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
พวกคุณจะพอกันได้หรือยังครับ กับการพูดจาไม่ให้เกียรติ พูดจาล้อเลียน ถากถางคนอื่นไปทั่วแบบนี้
พวกฉันไม่ได้พูดจาถากถางซะหน่อย พวกฉันเอาความจริงมาพูดล้วนๆ
จริง อะ อย่างแรกดูง่ายๆเลย ระหว่างคนปั่นจักรยานกับคนขับรถหรูมาเสนองาน ใครน่าเชื่อถือกว่ากัน แบบนี้ไม่มีเงินหมุนบริษัทแล้วชัวร์
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะ ฉันปั่นจักรยานเพราะฉันสะดวกแบบนี้
ผมว่าที่คุณคนนี้พูดก็ถูกนะครับ ของแบบนี้เขาตัดสินกันที่ผลงาน ไม่ใช่คำพูดหรือยานพาหนะครับ
พวกเธอไม่รู้อะไร ที่พวกฉันกล้าลงทุนกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้ ก็เพื่อที่จะปูทางไปสู่ความสุขสบายในอนาคตไงจ๊ะ ไม่ใช่วันๆเอาแต่ใช้ชีวิตสมาถะ
บอกแบบนั้นไม่เห็นจะมีประโยชน์ตรงไหน สู้ใช้ชีวิตให้มีความสุข ตามความพอใจของตัวเองดีกว่า ไม่ใช่โอ้อวด อวดรวยอวดทุกอย่างเหมือนไม่เคยมี
ก็แล้วแต่พวกเธอก็แล้วกัน พวกฉันเตือนด้วยความหวังดี ไม่ฟังก็ไปแข่งกันซะให้มันจบๆ
งั้นตามนั้นแหละค่ะ
อ้าวท่านประธานคะ ได้เวลาเสนองานพอดีเลยค่ะ เชิญที่ห้องประชุมได้เลยนะคะ จะได้ดูรายละเอียดของแต่ละบริษัท
ท่านประธาน
ครับ วันนี้ผมว่าผมเลือกได้ โดยไม่ต้องดูรายละเอียดมากหรอกครับ คุณออม
คะ
ท่านคะ คือว่าเรา
คุณครับ เดี๋ยวเชิญด้านบนเลยนะครับ ผมสนใจงานจากบริษัทของคุณ
จริงเหรอคะ
จริงครับ ไปครับคุณออม
ค่ะท่านประธาน เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
ท่านคะ ท่านคะ คุณออม คุณออมคะ คุณออมเฮ้ย แล้วแบบนี้บริษัทของพวกเราจะยังได้งานอยู่ไหมอะแก
จะไปลองหน้านับขอเขาเสนองานดูไหมล่ะวางอีกทั้งทีหนึ่งเลยนะ
อุ้ยแต่ว่าพวกเราโมเยอะเลยนะแก ท่านประธานคงจะเคืองพวกเราน่าดู ไม่น่าจะได้งานแล้วแหละ ไม่น่าจะได้งานแล้วแหละ จบกันชีวิตติดหรูของฉัน จะทำไงเนี่ยรถฉันก็ต้องผ่อนบริษัทฉันก็เหมือนกันไปไม่รอดแน่เลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก